โอเค สวัสดีครับชาว Just Play It ทุกท่านนะครับ เทปแรกของ
สวัสดีครับ
Just Play It นะครับ เรามา
เรา
เล่น.A กันดีกว่านะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือเอาเลยนะ
ฮะ เอาแล้ว เอาแล้ว
มึงต้องพูดเกริ่นก่อนนี่
นี่เริ่มแล้ว
มึงต้องพูดเกริ่นก่อน
เกิน
เออ เกริ่นทุยไม่ใช่ดิ
ดีมากทุย
เออ เจอเกมแล้ว เตรียมลุยกันพวกเรา มีบุคคลไร้นามด้วย มี first timer in .a
อยาก
2
ให้เล่นอะไร อยากให้เล่นอะไร
เออเราจะมาประเดิมเกมแรกด้วยการ random นะครับทุย
แทง แทง
เออเอาเออ
<laughs> โอ้โห โอ้นี่ไม่ได้เล่นมา3 เดือนแล้วใจเย็น
ตามสะดวก เอาไงดีวะ
หมูขนแล้วกัน
กู carry อยู่แล้วเออกู carry อยู่แล้วเดี๋ยวขอดู
เออ หมูขนแล้วกันเออ แล้วเราก็ไปเลนเดียวกัน เออแล้วเราก็ไปเลนเดียวกัน
เอาเลนเดียวกันก็คือต้องถอดกันผัดกันใส่ เพราะมีกล้องสองตัวมีเลนเดียว
อะไรวะ มึงเล่นอะไรวะ
คุย
กูไม่ทั
ขอโทษด้วย
นมุกจริง เกมแรกนะฮะ
เครื่องกูช้ามากเลย
เรามาดูกันว่า
ครับ
I don't always wear a saddlebag, but when I do,
จะมี พ่อคำว่า พ่อกับแม่กี่ wording นะฮะ
I put this one in it.
Prepare for battle.
เออวะ เจอลูน่าไออะไรนะ ชื่ออะไรวะลีน่าเออ
ลีน่าลีน่าลีน่าเดี๋ยว
Bit of work to do.
โอ้โดนไปแล้วหนึ่งดอก
ลูน่า
โอ้ยโดนต่อรัวๆใจเย็นมึงตายเลย
เขาจะบวกเขาจะวัด เฮ้ย
เออ
หนีก่อนหนีก่อนหนี ก่อน
Here we go.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิว
เออ จริงเหรอวะ
ๆบาดเจ็บ
There's more where that
โอ้โดน
บาดเจ็บ
came from.
ดีนายด้วย โอ้ย
เฮ้ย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 
โดนดีนายด้วยแหละ
You don't say.
นึกว่าไม่ได้ตังค์เลย
ถ้าจะโหดอยู่ถ้าจะโหดอยู่
I'll sort this.
มัน เจอดอเรนเจอร์อย่างนี้ไหววะมึงจะเข้าป่ายังไงวะ
Here we go.
คงต้องใช้เวลาสักพักใหญ่ๆกว่าจะเข้าได้คิดว่านะ
Indeed.
จริงๆแล้วถ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นสาย go per minute นี่มันต้องลงล่างหรือเปล่า
Okay, here's the plan. Look, I'll hit 'em, and you just stand there looking
แต่ว่า PA ก็อยู่เพราะฉะนั้น มันก็น่าจะแย่งๆกันไม่เป็นไร
small and weak.
เดี๋ย วไปฟาร์มป่ามันก็ได้
Yeah, I'm getting me blood up now.
โอเค
แต่ตอนนี้ที่ยากคือเขาสองแรงเราหนึ่งแรงหนึ่งหนึ่งหนึ่งมา
By all means.
โอ้ยใจเย็นเฮ้ย
ลี พ่อเป็นต้องเป็นหนึ่งไงวะ
ใจเย็นเฮ้ย
Now this, yeah, this is
ใจเย็น
ลงดาวตกเลยพวกเฮีย
proper smart.
โอ้ยสตันด้วย
Time for a good scrap.
ตายแล้วกู ตายแล้ว
ดีนะกูไม่โดน
มาแล้วเฮ้ยระวังเฮ้ยตายเฮ้ย
Yes.
โอ้ยไวไวไว
ไวไว
I'm
ไว
ไวมึงจะตายแล้วมึงจะตายแล้ว
There's some
ป๊อปเอาให้ตายป๊อปเอาให้ตายป๊อปเอาให้ตายเออให้ตายเออทีเดียวทีเดียวทีเดียว
โอ้ยโดนสตัน โอ
ฆ่าได้ฆ่าได้ถอย้ถอยถอย
ย โอ้ยโอ้
Yes.
ย
ดีงามดีงาม
Oi, one step at a time.
ดีเหรอวะ
ไม่ถือว่าแย่นะจ๊ะ
เออ
ยังจะโอเคอยู่
มึงตายเนี่ยดีเหรอวะ
I'll sort this out.
โอเค
ไม่แย่ไม่แย่ ไปอะดอ
By all means.
มาอีกแล้ว
เรนเจอร์
แอบอยู่ในนี่อีกแล้วกูว่าไม่ได้เข้าป่าแน่ๆเลยอ่ะ
Your middle tower is under attack.
ไม่เป็นไรไม่ เป็นไรเกมนี้เดี๋ยวยิงเลนนี่แหละพอไหวมันจะเอามึงเหรอครับ
เพื่อ
Well, what do you know?
กินหญ้าเลย
I'll sort this.
โง่เลยกินหญ้าเลย
ดูแลเต็มที่ คนหรือวัวเดี๋ยว
This'll sort you out.
หายนะ หายนะลูน่าหายนะบอกเขาหน่อย
เฮ้ยไม่เป็นไร
คุณเรียกลูน่าตามมือเนี่ยมัน
เกมนี้ถ้าเราแพ้เราอ้างได้เราเมา
เดี๋ยวอย่าเรียกว่าเรากูไม่ได้เมา
เฮ้ยระวังเลยโดนแล้วโดนแล้ว
Need mashing.
นี่
โอ้โหคนหรือขี้ คนหรือขี้เนี่ยเอะอะก็เดินมาเคลียร์
เข้าป่าไปอีกแล้วอะโอ้โหไม่ไหวแล้ว
แล้ว มันหลบไอ้นี่
ไม่ไหวแล้วอะ
Yes.
มันหลบดักแมปไม่ใช่ เดี๋ยว
โอ้
มันเหมือนจะเอาระวังระวังระวังมันสตัน
มันเหมือนจะเอาเราใช่มันเหมือนจะเอาเรา
เราก็ยอมให้เขาเอาดื้อๆเดี๋ยว
ใช่เราใจง่าย
เนี่ย
Oi, one step at a time.
มันใช่ เหรอเฮ้ย คิดเอานะ
เราใจง่าย ยอมให้เขาเอาดื้อๆไอ้ฮุกเนี่ยโอ้โหบิงบิงบิง
วิ่งมาแล้วเฮ้ยช่วย
บิงมาเลยบิงมา
Your middle
แต่
ไฟ
tower is under attack.
ไกลเลยโอ้โห
มึงจะยังไงจะยังไงไม่สามารถบอกเลย
โอ้ยใบใบ
ฮุกดิฮุกดิฮุกดิ
ใบไม่ได้ไม่ทัน
โอ้
วาร์ปหนี
By all means.
โหดจริงๆ
ทาวเวอร์แม่ง
Shine.
Dire's structures are fortified.
Fortify นะเฮ้ยแซนคิงมา
มาแล้วเขียวมาเลย
นั่นไงล่ะโดนมา
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ตัวว่ะ
อยู่ในนั้นอยู่ในนั้นได้ไม่นานบอกเลย ตายดีครับ
โดนสิครับ
มันอยู่กับที่นี่ครับ
โดนสิครับ
ที่ยืนหายตัวงี้ก็โดนฮุกเนี่ย
ง่ายๆเลย
You don't say.
มิสซิ่งมิดอีกแล้ว
อะไรปิ๊งปิ๊งจะเอา ให้ได้ใช่ไหมโอเคจัดไป
อันนี้ เขาให้ล่อไว้อ่าน แทน
Your middle
เชี่ยเอ็นคอเชี่ย
Radiant structures
มาเลยโอ้โหตัวกับวิ่งวิ่ง
โดนสตันให้หมดนี่แหละ ไม่ได้ฉีด
วิ่งดีเอวิ่งเลย
เชี่ยมากันกี่ตัวเนี่ย
เยอะไปเป้า
โอ้ย
เยอะไปเป้า
โอ้ยโอ้ย
บอกตามตรงว่าคงไม่ทัน
โอ้ย น้ำตาจะไหล
กระเตืองใจเลย
เอสเอสอะไรมึงอะนะมึงอัพเอสเอสยัง
เยอะ กูไม่ทัน
เฮ้ยได้ปะ
อัพแล้วแต่มันเบา
เออ
ไม่ตายดิคุณโหกูกลับบ้านก่อนเถอะแม่งเรื่องงู
เฮ้ย
ผิดกูเองนะครับลืมซูม
เดี๋ยวช็อตนี้เข้าไป เชี่ยอะไรเนี่ยไอ้เชี่ยอะไรอยู่ในป่าเนี่ยเชี่ยอะไรอยู่ในป่าเนี่ย
เชียมึงเมาไหมเชี่ยมาแล้ว
Your middle tower is under attack.
ไม่เชี่ยอะไรเนี่ยกูเนี่ยจะตาย มันใช่ไหมเฮ้ยโอ้โหแลกเลือด
ตายดีกว่า โอ้ย
พวกเล่นอันติแบบนี้ใจแตก
ใครเป็นแครี่กันแน่เนี่ย
The enemy's top
เห็นทอวิส ซิ่ง
หลังมาเฮ้ย
tower has fallen.
ดับเบิลเอท
วิ่งยาวๆวิ่งยาวๆ
ไม่ทันว่ะยิงไม่ทัน
โอ้เยอะเยอะไป
มันตก
บ๊อบ เริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้ว
But first,
มันมาทั้งทีม
มันบอกไหมว่ามันหาย เนี่ย
Your top tower is under attack.
บอกว่า เรามีแครี่3 ตัวกลัวอะไรอย่าไปกลัว
พวกเฮียนี่
เกินแล้วมา
ยื้อได้เกินครึ่งชั่วโมงไม่โดนไม่โดนอีก
โดนสิโดนฮุกดิ
กูโดนอยู่เนี่ยแฟนจะเข้าแฟนจะเข้า แฟนจะเข้าเหมือนจะเอาให้ได้
ไม่โดนฮุกไม่โดนตายเอ้ยฆ่าตัวตายเฮ้ยเอาตัวนี้ต่อเอาตัวนี้ต่อ
เฮ้ยพุกไม่โดนไอ้เหี้ย ซุบแล้ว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 
เออ
บายบายน้องฟ้า
สุดยอด
Your middle tower is under
skill shot
กลับบ้านแล้วค่ะคุณ
attack.
สู้ไม่งไปก่อนเลย
เกมนี้ระยะยาวเราได้เปรียบอยู่ไหม
ได้เปรียบอยู่เพราะเรา carry เยอะกว่า กันเยอะ
ระวังเลยนนั่นไงล่ะ
โอ้โหหนีนี่โอ้ยเชี่ยโดน
พูดจะไม่ทันขาดคำเลย
วัยรุ่นไทยปวดใจจังเลย
นี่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 
วัยรุ่นไทยปวดใจ
นี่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 
ผมโดนไป3 อันตีแล้ว
โอ้ยโอ้ยโดนขยม เดี๋ยวนะ พีเอบิงไปทำ
ได้เปรียบอยู่เพราะเรา carry เยอะกว่า ทำไงเนี่ย
เอ๊
แล้ว PL ก็ไปยืนขวาง Butcher
เอ๊ทำเล่นไปเอ้ยเอ้ยหายตัว เอ้ยหายตัว
เขาวิ่งมาเลยเหรอครับเนี่ย
เออ PL เข้าแล้วเออ PL เข้าแล้วเอ้ย
อุ้ย
โอ้ยเทนทอบิงมาแนวหลังนะฮะ
เซนทอ ติดตัว
ตายห่ากันหมดนะฮะ
เซนทอติดตัว
โอ้ อะไรคืออะไรคืออะไรคือ อะไรคือ
เดี๋ยว
ได้ทั้งตัว
ตัว
The enemy's top tower has fallen.
ไม่ตายกู ได้เปรียบอยู่เพราะเรา carry เยอะกว่า
จริง
ไอ้เชี่ยเซนทอติดตัวเลย
โดนยังจริง เออ
ร่างสลายกลายเป็นผุยผง
เข้าอย่างนี้ เออเข้าอย่างนี้ เออเข้าอย่างนี้ เออกลับบ้านเลย
ความเป็นทีมอยู่ตรงไหน
มาเป็นเที่ยงอยู่ตรงไหน ตายกันหมดเลยอะ
I'm not ready.
ยังรอดอยู่2ตัวฮะ
กลับบ้านแล้ว
กลับเลยกลับไปเด็บ ได้เปรียบอยู่เพราะเรา carry เยอะกว่า
ว่าเขาจะบิงโดนไหมนั่นไงล่ะ
ชิป
จริงๆ
ถอยได้อยู่ถอยได้อยู่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆได้ถอย
ได้เนาะ รอดว่ะ
วน
ทำเป็นเล่นไป
ถอย
ตายทำเป็นเล่นไป
ไหวปะวะ เอ้ย PA ไม่ช่วยเลยมีดเมิด
พีเอ
Radiant structures are fortified.
ชึก
ได้ปะวะได้ปะวะ
มึงอย่าบิงเข้าไปนะมึงอย่าบิงเข้าไปนะมึงโดนฆ่านะนั่นไงล่ะเอ้ยไอ้เหี้ยมี BKB ว่ะ
ได้ เฮ้ยมันมี BKB
โอ้หายว่ะ
อ้าวเจมตกเจมตก
แล้วไงตาย
Phantom limb.
เดี๋ยวเจม
Die alone.
แล้วไปทำไม
โดนแล้วใครโดนวะ
แล้วมึงไปทำไม PA ฟักยู
ที่หายตัวอยู่แม่เย็ด เชี่ยนี่แม่เย็ดเชี่ยนี่จะสืบแล้ว เชี่ยดอมาแล้วดอรัวแล้ว
Middle tower is under attack.
ตายแล้ว สัตว์
โอ้ยเหี้ย
บีพ่อมึง
Your ancient is under attack.
สัตว์
3.
GG well play
โอ้
เกมแรกของ
PA กระโดดล้ำหน้าไปเลย
Just Play It นะครับ แพ้นะฮะ จัดไปนะฮะ
ได้เปรียบอยู่เพราะเรา carry เยอะกว่า